เย้ สวัสดีทุกคนกลับมาอีกครั้งในการติวข้อสอบปรับพื้นฐาน เฮ้ย เพราะว่าวันจันทร์จะสอบแล้ว โอเค เราได้แนวจากครูโอมา แล้วเราจะมาทำให้ดู ซึ่งมันอาจจะผิดบ้าง แต่ว่าถ้าเราเห็นว่าผิดเราจะแก้ไข คลิปนี้ทำมาเพื่อให้ตัวเองมีกำลังใจในการติวนะ ใครไม่ชอบหรือเสียเวลาก็ไม่ต้องดูและไม่ต้องเม้นด่า ไม่มีใครเม้นด่าเพราะไม่มีคนดู โอเค เริ่มกันเถอะ ข้อที่1พหุนามนี่เอง ใช่แล้ว จากนี้เราต้องพิจารณายังไงทุกคน ก็ลองคิดดูว่ามีอะไรไหมที่คูณกันได้1คูณกัน อะไรคูณกันได้1บ้าง ก็มี1คูณ1อย่างเดียวใช่ปะ นี่ only อย่างเดียว แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่1คูณ1บวกกันน่ะจะได้5ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ กูทำถูกไหมเนี่ย นั่นแหละ แต่มันเป็นอย่างนี้เว้ย ไม่มีอ่ะ 1คูณกัน อะไรคูณกันได้1แล้วบวกกันได้5ไม่มี เพราะฉะนั้นเข้าสูตรเลย สูตรมีอยู่ว่า จากสูตรแป๊บนึงนะ x เท่ากับบวก เอ้ย ลบ b square root square root อะไรวะ square root b กำลังสองลบ 4ac ถูกไหม ว่าใช่ ใช่แน่นอน หรือว่ากูจำสูตรผิด อันนี้ไม่รู้ แต่ว่ามันคงเป็นอย่างนี้แหละ ส่วน 2a โอเค จากสูตรนี้ เราก็เลยแทนค่า a เท่ากับ 3 b เท่ากับ 5 และ c เท่ากับ 1 จากไหน มาจากตรงนี้ นี่คือ a นี่คือ b นี่คือ c โอเค ใครที่เคยเรียนมาทุกคนจะรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะ โอเค ดูต่อกัน จะได้ x เท่ากับลบ b ลบ 5 square root 5กำลังสองลบ 4 a คืออะไร a คือ 3 c คือ 1 ส่วน 2a a คือ 3 นี่ เท่ากับ ตรงนี้ได้ลบ 5 เอ้ย เฮ้ย กูว่าแปลกๆ รู้แล้ว เกือบไปแล้ว ยึบ ขยับมานิดหนึ่ง เป็นไง กูเกือบผิด ตรงนี้คือบวกลบครับ นี่ก็คือบวกลบ โอเค เป็นไงเหี้ย เกือบไปแล้ว เกือบได้แก้อีกรอบ 5กำลังสองได้25 ลบ4 3 12 12 1 12 ส่วน 6 ลบ5บวกลบ รูท 2ละ3 4 5 3 1 2 13 ส่วน 6 เท่ากับ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ ลบ5บวก รูท13 ส่วน 6 และลบ5และหรือวะ นี่ เท่านี้ ถูกหรือเปล่า มาดูกัน เฮ้ย ถูกด้วย เป็นไง กูเกือบผิดไปแล้ว ถูกนะครับ ถูก ถูกต้อง ถูกต้อง เขียนได้2แบบ โอเค มาดูข้อ2กัน พิจารณาจากข้อนี้กันเถอะ มีอะไรไหมคูณกัน เชื่อกูไม่แม่นพหุนามเลยว่ะ จากตัวนี้ เราก็จะได้วงเล็บมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะ 2x กับ x ใช่ปะ เพราะว่ามันคูณกันน่ะ เอาใหม่ มันคูณกันน่ะ มันก็จะได้ 2x กำลังสอง ซึ่งก็คือตัวนี้ โอเค เราต้องกำหนดมาแบบนี้ก่อน ต่อมาพิจารณาตัวนี้กัน อะไรคูณกันได้5 5 1 5 ก็มีแค่นี้ แต่กูไม่แม่น เพราะฉะนั้นกูจะลองก่อน บวก1 โอเค ถ้าคุณไม่แม่นคุณก็พิสูจน์กับผม 2คูณ 2x กำลังสอง ลบ ลบหรือบวก บวก 2x ต่อมา ลบ 5x ลบ5 เท่ากับ 2x กำลังสอง ลบ ลบ5บวกลบ2 ลบ5บวกลบ2ได้ลบ3 ลบ5นี่นะครับ โอเค ก็แปลว่าตัวนี้คือถูกต้องแล้ว นี่คือการพิสูจน์นะ เผื่อใครไม่มั่นใจและใครไม่แม่นก็ทำตามนี้ได้ ตอบ0ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ เดี๋ยวยังไงต่อวะ จะได้ 2x ลบ5เท่ากับ0กูจะซูมซูมออกออกซูมเข้าซูมออกแบบนี้ไปถึงไหน หรือ x บวก1เท่ากับ0โอเค เริ่มจากข้างซ้ายก่อนแล้วกัน เป็นบวก5 x 2คูณ x อยู่ย้าย2ไปหาร มาข้างนี้ ย้ายลบ1เอ้ยย้าย1เข้าไปเป็นลบ1ก็ดูไม่ได้ยากเห็นนะ จบยัง นี่ เป็นไง เป๊ะเลย ถูกต้อง โอเค ถูกต้องแล้ว ดีไหม ดีไหม นี่ ถูกเลย ไปต่อเลยไหม ไปต่อเลยแล้วกัน สั้นดี เหี้ยอะไร ทำไมยาวจัง โอ้ shit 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 มันไม่อยากคิดเลยอะ ยาวมาก ก็ได้ เริ่มจากข้อ3ก่อนแล้วกัน ดูโจทย์แป๊บ จงหาสมการต่อไปนี้ ลบ4 เอ้ย 4x ลบ y เท่ากับ8โอเค จงหาสมการ ต่อไปนี้ ข้อ1 3y เปล่าวะ 4x ลบ y ตรงนี้คือสมการที่1 2x บวก 4y เท่ากับ26สมการที่2โอเค คือเขาต้องการให้เราหา x หรือ y ใช่ไหม เออ ก็ดูไม่ได้ยากเย็นเนาะ ขอเขียนข้อ2ก่อน ลบ x ลบ y เท่ากับลบ19เป็นสมการที่1สมการที่2คือ 3x บวก y เท่ากับ4ส่วน3 เป็นสมการที่2ถูกไหมเนี่ย เช็คแป๊บ โอเค โอเค ถูกต้อง มา งั้นเริ่มที่ข้อ1กันก็ได้ แป๊บ อุ๊ย โอเค เท่าที่เราพิจารณาดูแล้ว เราก็ต้อง ถ้าเราจะหา x เราก็ต้องตัดค่า y ถ้าเราจะหาค่า y เราก็ต้องตัดค่า x ซึ่งตัวเนี้ยอะไรง่ายกว่ากัน อะไรง่ายกว่า งั้นขอเอาเป็น ขอเลือกตัด y นะ ขออนุญาตตัด y โอเค เริ่มจากการนำสมการ1คูณด้วย4จะได้ 4 4คูณ4ได้16ลบ4คูณ1ได้4เท่ากับ4 8 3 2โอเค นี่คือสมการที่3นะ จากนั้นนำสมการที่3มาลบกับสมการที่2จะได้ นี่ ลบสมการที่2ทำไมตรงนี้เป็นลบล่ะ แล้วทำไมตรงนี้เป็นบวก เพราะว่าลบใช่ไหม สมมตินะ นี่คือลบ ย้ายเข้ามาเป็นลบ2ลบลบ 2x ลบย้ายเข้ามาตรงนี้ ลบบวกเป็นลบ โอเค มันก็เลยคือที่มา อันนี้คือ32ลบ26โอเค ค่อนข้างจะเหมือนกัน ขออนุญาตเปลี่ยนสี โอเค หายงงละ ต่อมาตกใจ ตกใจ ตกใจ เอ้า มันก็ต้องเอามาบวกดิวะ ไอ้เหี้ย อุ๊ย พูดคำหยาบ sorry sorry ใช่ปะ มันต้องเอามาบวกให้มันตัดกัน เฮ้ย ต้องเอามาบวกนะ โทษที แล้วกูจะลบทำไมเนี่ย <laughs> โอเค มาบวกกัน บวกกัน นี่ค่า y ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวก ตัดกัน ปึ๊บ ปึ๊บ y หาย ต่อมา x มาดูค่า x 16 x บวก 2x ก็คือ 18 16 และ 17 18 ใช่แล้ว 18x ข้างนี้ 6 2 6 บวก 2 ได้ 8 นี้ได้ 5 x เท่ากับ 58 ส่วน 18 ตัดเลขได้นะ เอาอะไรตัดดี 2 9 18 2 2 4 5 2 9มันคงจะถูกแหละนะ เป็น 29 ส่วน 9 ขออนุญาต คือขี้เกียจลบทำเยอะ โอเค ถูกต้อง ถูกต้อง ต่อมา เราได้ค่า x มาแล้ว เราจะหา y กัน หา y โดยแทน x เท่ากับ 29 ส่วน 9 ดีไหม ทำแบบนี้ดีไหม ไม่ดีนะครับ ขี้เกียจ เชี่ยโคตรขี้เกียจเลย ไม่อะ มันทำยาก เราหา y โดยนำเรานำ 1 มาหาร 2 ดีกว่า ดีไหม ก็ดี มันแล้วแต่คนจะทำอะ แต่ขออนุญาตทำวิธีนี้นะ จาก 4x ก็เป็น 2x ลบ y ส่วน 2 เท่ากับ 4 โอเค ได้สิ่งนี้เป็นสมการที่ 4 อุ๊ปส์ จะได้ นำสมการที่ 2 มาลบสมการที่ 4 เท่ากับ แป๊บนึงนะ 2x บวก 4y ลบ 2x บวก y ส่วน 2 เข้าใจใช่ไหม อธิบายให้ฟังอีกรอบดีกว่า ตัวนี้เป็นลบ สมมุติมีลบข้างหน้า ย้ายเข้ามาเป็นลบ 2x ลบคูณลบได้บวก นี่ ก้อนนี้ก็คือตัวนี้ 2 ก็คือ 26 ลบ 4 2 ตัด 2 x ก็หมดไป ตอนนี้พิจารณาค่า y ได้ 4y บวก y ส่วน 2 นี้ลบกันได้ 22 นะ มันเป็นเศษส่วนใช่ไหม เป็นเศษส่วน เราก็เลยคูณ 2 เข้าไป คูณ 2 ทั้งบนทั้งล่าง ตรงนี้ได้ 8y ส่วน 2 บวก y ส่วน 2 เท่ากับ 9y ส่วน 2 เท่ากับ 22 เฮ้ย เริ่มขี้เกียจแล้ววะ 2 ย้ายไปคูณเป็น 44 y เท่ากับ 44 ส่วน 9 จบไหม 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 จบด้วย เย้ เย้ ทุกคน จบแล้ว 44 ส่วน 9 โอเค คำตอบอยู่นี่นะ นี่ กับตรงนี้ อ้าว Yes ทำข้อ 2 ต่อแล้วกัน ขออนุญาต วันนี้เราค่อนข้างรีบเนาะ ไม่รู้ว่าเสียงนกมันเข้า เสียงนกมันจะเข้า iPad ไหมเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านผมนกร้องเยอะมาก ทำไมต้องแทนตัวเองว่าผมวะ ทำไมเรียกว่าฉันไม่ได้ เรียกว่าเราก็ไม่ชิน ช่างแม่งเหอะ ดูข้อ 2 ต่อ เอ้ย ไม่ได้ยากเย็นเนาะ ข้อ 2 นี่ ทุกคนเห็นนี่ไหม y ตัดกันได้ ก็ใส่มันเลย นำ 2บวก1ได้ 3x บวก y ให้2อยู่ข้างหน้าบวก ก็ต้องเป็นลบเนาะ ลบ x ลบ y เพราะว่าบวกข้างหน้า บวกคูณลบได้ลบ บวกคูณลบได้ลบก็คือเท่าเดิม เท่ากับ 4ส่วน3บวก ลบ19ตรงนี้ตัด เอาตัด y ออกชึบชับ ก็เหลือ 3x ลบ x ตรงนี้คือ 4y เอ้ย 4ส่วน3ลบ19คูณ เขียนนี่ดีกว่า 9 3 27 3และ4 5 ตัวนี้ได้ 2x โอเค ไปแบบไวๆกันเลย 4และ5 6 7 เป็น3 2เราคูณอยู่ย้ายไปหารนะครับ โอ้ย เป็น43ส่วน3หาร2โอ้ยขี้เกียจแล้วอะ มันคืองี้นี่แหละ 3 2 6เนาะ จบ จบไหม จบไหม ถูก ถูกไหม ถูก ไอ้ควายไม่ถูกอีก แม่งเอ้ย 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 ไม่ กูผิดอะไร เอาใหม่ ใหม่ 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 ชึบ เฮ้ย เอาใหม่ 19คูณ3 9 3 27 3ละ 4 5 5 7 ลบ4 ก็ได้5 5 5 3ดิ กูเอ๋ออะไรเนี่ย แล้วติดลบด้วย กูไอ้เหี้ย กูยิ่งเอ๋อเลย 53 ติดลบด้วย โอ้โห เอ๋อสัตว์ ทำไมพลาดง่ายจังวะ 53ส่วน ถูก ถูก โอเค ถูกต้องดีมาก เยี่ยม มาหา y กันต่อ หา y จาก เราเอา2มาหาร3ดีกว่านะทุกคน โดย นำ2มาหาร3ประการที่2รูท3หาร3ก็ได้ เอ้ยไม่ใช่รูท3ที่อะไร 3x หาร3ก็ได้ x เฉยๆบวก y ส่วน3เท่ากับ ไม่ได้ ไม่ดีเท่าไหร่ เอ๊ะหรือดี กูต้องบอกว่าเอา y มาคูณ มาหารนะถูกแล้ว งั้นตรงนี้ก็เป็น4ส่วน9แล้วกัน คงไม่เยอะแยะขนาดนั้นหรอก มันดีใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาอะ เอาเป็นว่าเอาแบบนี้แล้วกันนะ แล้วแต่คนคิดอะ อันนี้เป็นสมการที่3 yeah โอเค แล้วก็นำ นำ1บวก3ใช่แล้ว จะได้ 1คือลบ x ลบ y บวก x บวก y ส่วน3เท่ากับลบ19บวก4ส่วน9เยี่ยใช่แล้ว มาตัดกันเถอะ x หายไปแล้วเหลือแต่ y ก็ตรงนี้ก็เป็นลบ y บวก y ส่วน3ใช่แล้ว ทำไง งี้ดิ19ก็คูณ9ส่วน9ไป 9 9 81 ใส่ 1 ทด 8 9 ละ 10 11 12 13 14 15 16 17 ติดลบด้วย เฮ้ยเขียนไม่สวย ลบ 17 เอ้ย ลบ 171 ส่วน 9 บวก 4 ส่วน 9 ตรงนี้ได้ เท่าไหร่เอ่ย 3y ส่วน 3 บวก y ส่วน 3 เท่ากับ 1 ละ 2 3 เอ้ย 4 ละ 5 6 7 8 9 10 11 ให้ 7 1 6 7 ส่วน 9 4y ย้าย 3 ไป อย่างนี้ ใช่แล้ว มันตัดกันได้ไหม ขออนุญาตลองตัดนะ ลองตัดแล้วกัน 3 1 3 3 5 15 16 ไม่ได้ ไม่ได้ ตัดกันไม่ได้ 4y 27 โอ้ยเชี่ยทำไมเลขมันเยอะจังวะ กูว่ามันไม่ใช่แล้ว ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง ไอเด็กเขาทำฉันนะก็ทำก็ทำแต่ไม่เคยสมหวังกูทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยากว่ะ ลบดีกว่า ลบแม่งให้หมด สมมติว่าทำได้แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มงงแล้วอะ เฮ้ยเราก็แทน x ในไหน ใน 2 จะได้ อ๋อ นี่ไง เออว่ะ ทำอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า กูเอ๋ออะไรเนี่ย นี่ไง ทำงี้ก็ได้เนาะ โอเค มาแบบเร็วๆกันเถอะ 3 1 3 3 2 6 y เท่ากับ 4 ส่วน 3 บวก 5 3 ส่วน 2 3 กับ 2 คอรนอของ 3 กับ 2 คือ 5 ใช่ไหม คูณ 2 เข้าไป อันนี้คูณ 3 y เท่ากับ บวก 5 3 3 9 3 5 15 อุ๊ย ผิด นี่แหละ 8 ละ ได้ 7 เย้ เสร็จแล้ว ติดลบไหม ติดลบเปล่าวะ ติดลบเปล่าวะ ไม่ติด ไม่ติดนะ ไม่ติดลบ เย้ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อันนี้ถูกแล้ว โอ้โห เชี่ยกูจะไปทำได้ไหมเนี่ย นี่นะทุกคน โอเค วันนี้ขอจบกันไปแค่นี้ และทุกคนอย่าไปลืมติวกันด้วยนะ ไม่งั้นเราต้องคัด QT เป็น100จบแน่ๆเลย โอเค สวัสดี ขอให้โชคดีกับการสอบ